ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูงานสะสมอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัว 401 นะครับ ตัวนี้ชุดเครื่องเป็น 401 ทั้งหมดนะครับ ก็คือใส่ทรงท่อลอดนะครับ ชุดนี้ ตัวเครื่องจะเป็น 401 ตัดข้อนะครับ แต่ตัวเสื้อสูบนี้เป็นเสื้อของ 411 นะครับ ไม่มี number ครับ ไม่มีรหัส ก็คือไม่มีตัวเลขครับ คือที่ใช้เสื้อตัวนี้ก็คือมันไม่มีช่องลดแรงอัดนะครับ ผมต้องการพละกำลังเครื่องที่เต็มประสิทธิภาพ ก็ถังเป็นถังของ ER แท้นะครับ ชุดนี้ หางก็เป็นหางของหางญี่ปุ่นครับ หางนอกครับ มือสอง ก็มาเช็คใหม่หมดทุกอย่างแล้วครับ ล้างข้างในหมด หัวกงหัวเกียร์นี้ทำใหม่หมดแล้วครับ ครับ หัวเกียร์ครับ ลูกปงลูกปืน ลูกปืนเดิมยังดีครับ แค่มาล้างจระบีอะไร อัดจระบีใหม่ครับ ความสมบูรณ์ของหาง หางเป็นหางของตัวนอกครับตอนนี้ นี่ครับ ชุดแฮนด์เร่ง ก็เร่งดีๆเลยครับผมเน้นให้มันเร่งเบาง่ายๆดีๆ ตามปกติ นวมก็เป็นนวมเดิมครับ หางชุดหูหิ้วอะไรดีครับ นี่ครับ ท่อหลอด 401 ปกติมันจะไม่มีที่ยึดท่อลอดนะครับ ตรงนี้ต้องสร้างเอาใหม่ครับ ตัวนี้ โอเคครับ นี่ครับ ภาพโดยรวม ก็เก็บเข้าคอลเลกชันอีกตัวหนึ่งครับ งานสะสม นานๆทีก็มาลงคลิปให้ชมกันครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางที่สมาชิกนำไปประกอบเองครับ โอเคครับ